สวัสดีครับลุงการสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลุงการครับ
สวัสดีค่ะลุงการสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องผู้เพิ่นมาบอกนี่เพิ่นเสียชีวิตนานแล้วบ่ครับลุงการ
เดี๋ยวประมาณ30ปีแล้ว
30กว่าปีแล้ว
แม่น เพิ่นเหลืออายุ21ปีบ่ ปีแล้ว มาจากกรุงเทพว่าสิไปคัดทหารเนาะ เพิ่นตอนนั้นเพิ่นได้21ปี เพิ่นสิมาจากกรุงเทพมาคัดทหารคือเพิ่นมายามแลง
ครับ
เพิ่นก็มากินเหล้ากับหมู่ หมู่ก็ชวนไปขับรถแข่ง รถแข่งรถอยู่นี่แหละแถวนี้แหละ
อืมแถวบ้านเฮานี่ล่ะ
แม่นอยู่ทางโค้งหนองแคนนี่ล่ะ
อืม
ป่านนี้ หมู่ก็ ไปนำกัน3คนขี่รถไปรถไฟมันจะขาดขาดโค้ง ล้มลงน้องชายผมก็ว่า บ่ได้เสีย ชีวิตคาหม้องดอกผมมาป่วยอยู่ประมาณ3เดือนนี่เข้า ก็ตายบัดจ่อคอ เออจ่อคอ จ่อคอบ้านมาฮอดบ้าน
ครับ
มา
อ้าวบ่เป็นหยังครับลุงการขอแสดงความเสียใจนำเนาะบ่าวแอมเนาะ
กิน
ครับผม
เอาเข้าเรื่องเลยบัดนี้ เอาเรื่องเลยเพิ่นมาจังไดครับผม
เพิ่นว่า เพิ่นสิมาบอกเลขเพิ่นว่ามึงอยากถูกเลขบ่เพิ่นว่าบอกอย่างเตี้ยว่า เท่าใดล่ะเพิ่นว่า เอาตัวใดเพิ่นว่าเขาเลยว่าแล้วแต่สิบอกตัวเขาว่าเพิ่นว่า เพิ่นว่าเอาอัน742เพิ่นว่า
742
แม่น742
เพิ่นเคยมาหาลุงการมาบอกเลขลุงการเรื่อยๆบ่
บ่เคยฝันจักเที่ย
บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อตั้งแต่เสียชีวิตไป
บ่ แม่นกำลังฝันเห็นเมื่อคืน
21ปี
21ปี
อายุ21
แม่น
อีหยังคือจังได้ยินข่าวว่า
เสียได้30ปีแล้ว
เพิ่นเคย
แม่น
มาหาลุงการอยู่แต่ว่าเพิ่นมาแบบว่าลักษณะที่ว่า คือชาวบ้านเขาเอิ้นว่าผีอำจังซี่บ่
แม่นสิอำมาอำคืนวานนี่ว่ะ
โอ้มันขึ้นมานี่เลย
คืนวาน
อืมอันนี้หลังจากฝันแล้วหรือว่าก่อนฝัน
ฝันแล้ว
ฝันแล้ว
แม่น
อืม
ฝันแล้วก็โตมาฝันอีกเมื่อคืนนี่ ฝันตัวนี้ล่ะโตสิมาบอกเลขฝันเมื่อคืน
อืม อัน742นี่
แม่น
หลังจากเพิ่นมาอำแล้วก็มาฝันเมื่อคืนนี่
แม่น มาฝันเมื่อคืน
อืมครับผม
742เนี่ย
742เด้อครับท่านผู้ชม ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
อ๋อเพิ่นแสดงว่าเพิ่นยังเป็นห่วงเป็นใยอยู่เนาะ ยังเป็นห่วงเป็นใย
บ่เคยฝันเห็นดอกใต้โดนแล้วกำลังฝันเห็น
อืม
ฝันเห็นคืน
เขียนอายุเพิ่นลงไว้นำนะครับเพราะว่าโดนๆจังฝัน
แม่น
อายุ
21
สอง
อายุ21ปี
ครับผม แต่มันก็ออกมาแล้วล่ะเนาะครับพอเทืองเนาะ
อืม แม่นมันออกมาละห่วยสองงวดบ่ได้
ครับ
221แล้วก็21ล่างอีก
ครับ
ก็บ่แน่มา12ก็ได้
ครับ
เดี๋ยวมันบอกอีกเนาะ
ครับ
12ก็ได้กันไว้นำนะครับ
ตอนเพิ่นมาอำนี่เป็นลักษณะจังไดลุงการเว้าสู่ FC เพิ่นฟังแหน่
มันสิเป็นใส่ชุดใส่เสื้อสีขาวมา
เพิ่นใส่เสื้อสีขาวมา
แม่นผมก็นอนแข้งเนาะมาว่า มานั่งเต็งเลยเด้นั่งเต็ง
ครับอู้นางเต็งเลย
นั่งเต็งผม ผมก็สิสู้ที่เฮ็ดจั่งใดบ่ได้เนาะเพราะว่านอนจังซี่นะ
อืม
เอามือออกบ่ได้เลย
ครับ
คือ
ค่ะ
นอนนอนมันหนาวเอานอนนี่แขนไว้จังซี่บัด ดึงแขนดึงบอกเฮ็ดจั่งใดก็บ่บอก ก็เลย ตัดสินใจว่าเฮ็ดจั่งใดวะ ก็เลย ทุ่มไล่ใส่เขา ทุ่มไล่ใส่หน้าเขาเขาก็ออก
โอ
ทุ่มไล่ใส่หน้าเขาเขาก็ออกก็ลุกไป
้
ตื่นตี 4พอดีว่ะลุกขึ้นเบิ่งหน่วยหาว่า
โอ้ โอ้ลักษณะผีอำนี่จะนั่งเต็งเลยเนาะ
มันขึ้นนั่งเต็งเลย
ก็แม่นอีหลีได้บ่าวแอมเพราะ
ครับ
แม่น
ได้ยินหลายคนหลายท่านว่าจังซี่ล่ะ
แม่นครับ
มันขึ้นนั่งเต็งเขาเลยลุกบ่ได้
ลักษณะนี้
เป็นหน้าเอิกเลยแล้วครับ
สู้เขาบ่ได้แล้วเขาเต็งไว้เนาะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เว้าอิหยังนำบ่ช่วงที่เพิ่นมาอำน่ะ
บ่ ท่านได้เว้าหยังก็เลย
เออก็เพิ่นก็สิมาบอกมั้งว่าสิเอาโชคเอาลาภมาให้เนาะ
ผมไล่ไทย
เพิ่นมาก่อน
ลุกหนี้เลย
แต่ว่ามื้อนั้นบ่ทันได้บอกเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ
แม่น
เพิ่นเพียงแต่มาอำมา คล้ายๆว่าจั่งใดล่ะเขาว่าผี คนบอกดีผีบอกร้ายจังซี้นะบ่าวแอม
ครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสิว่าจั่งซี้เพิ่นก็จะมาบอกมากล่าวนะว่าสิเอาโชคเอาลาภมาให้แต่ว่าเพิ่นเว้า
แม่น
แบบว่าบ่เป็นคือคนเฮาจังซี้เพิ่นอาจจะมาอำเอาจังซี้นะนั่งเต็งเอาเลย
ครับ โอ้ครับครับครับ
อืม
ก็เลยไล่เพิ่นหนีก็ไป มานำมื้อใหม่มา นอนเมื่อคืนฝันเมื่อคืนฝันมาเป็นโตมาเลยล่ะย่างมาหาเลยล่ะ
อืมอันนี้เพิ่นบอกเลยบ่ครับ
เพิ่นบอกเลยเด้
742นี่
แม่น
อืม
บ่เคยมาหาดอก มาครั้งแรกเลย เสีย
อืม
ครับ
ชีวิตไปโดนแล้วกำลังฝันเห็นนี่
เอาเนาะครับผม ตัวเดียว
แม่นครับ
สองตัวเพิ่นก็บ่ได้บอกบอกสามตัวชุดเดียว
บ่ บอกแค่นี้
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของลุงการเนาะค่ะเนาะฝันเห็นผีน้องชายเข้าฝันค่ะ บอกเลข742เนาะแล้วก็อายุน้องชายเพิ่น21 ปีค่ะท่านผู้ชม เสียชีวิตตอน 21 ปีเนาะประจำงวดวันที่ 17 มกราคมค่ะพศ2568 ค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอ
นมัสการค่ะหลวงปู่
ว่าเจริญ
ฝากช่องเนาะอย่าลืมกด
ค่ะ
เจริญพร
ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะ
อันเว้าเรื่องของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะ
ถ้ามีตัวเลขเรื่องเล่าวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติด็ตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ
ก เป็นมา คือการ
แต่อย่าฝ่าไปไสเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ
ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือ
เป็นหนวดสีผึ้งน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะ
จะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์มวิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติสร้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากก็ว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนสร้างหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกมันเลี้ยงสร้างอยู่สีอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาสร้าง แล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณตัวประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอีหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมัน ช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้ง3อย่าง4อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะ ใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกเฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตา ฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ